สวัสดีครับคุณฤทธี
สวัสดีครับคุณภูวดล
สวัสดีครับคุณระวี
สวัสดีครับ
แหมคุณภูวดลนี่เป็นแขกประจำของที่นี่เลยนะครับ มาแทบจะทุกคืนเลยครับแล้ววันนี้จะใช้บริการส่วนไหนของเราดีครับ
คือผม มีธุระที่จะคุยกับคุณนรินทร์นิดหน่อยฮะ
คือว่า วันนี้อลินเขาไม่มาทำงานนะครับ
เหรอฮะ
เขาลาป่วย 2-3 วันนะครับ
ไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรมากหรือเปล่าฮะ
ก็ไม่สบายนะฮะปวดหัวแล้วก็เป็นไข้นิดหน่อยเดี๋ยวก็คงมาทำงานแล้วล่ะครับ
คือ ผมอยากจะมาปรึกษาแกเรื่อง บันทึกส่วนตัวของท่านรัฐมนตรีนะครับมีปัญหาเรื่องพรูฟนิดหน่อย ก็เลยอยากจะมาปรึกษาแกฮะไม่ทราบว่าคุณพอจะมีเบอร์มือถือของแกบ้างไหมฮะ
ผมคงเสียใจนะฮะเพราะว่า ลินเขาลืมโทรศัพท์ไว้ที่นี่ครับเมื่อคืนนี้ครับ
นะครับ ถ้าอย่างนั้นคุณฤทธีพอจะมีเบอร์โทรศัพท์ที่บ้านไหมฮะ จะขอบคุณมากเลยนะครับ
ก็ต้องเสียใจอีกเหมือนกันนะฮะเพราะว่า คุณอาผู้ชายเนี่ยท่านไม่ชอบให้คนแปลกหน้าโทรไปฮะ คือว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างจะถือเรื่องความเป็น privacy ครับ หวังว่าคุณภูวดลคงจะเข้าใจนะครับ
ครับ เข้าใจครับ
ผมว่าเอางี้ไหมฮะ คือว่าตอนนี้เนี่ยลินเขาก็ยังไม่สบายอยู่ครับถ้าเกิดเขาหายเนี่ย ผมให้เขาโทรไปหาคุณภูวดลที่ร้านลายทองดีไหมครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณฤทธีที่ช่วยเป็นธุระให้ คือคุณทองเนี่ยแกเร่งผมมาด่วนเลยครับ
งั้นเดี๋ยวผมโทรไปหาคุณทองเอง
ไม่เป็นไรฮะอย่าดีกว่า เอาไว้เดี๋ยวผมกลับไปบอกแกเองดีกว่านะครับ ขอบคุณมากนะฮะ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมขอตัวลาเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับคุณระวี
สวัสดีครับ โอ้โหลือนี่ยอดจริงๆว่ะโอ้ยกนิ้วให้เลยเว้ย เล่นละครเก่งไม่เบาเลยเพื่อน โอ้ว่านะถ้าลือไปเล่นละครเล่นหนังว่าลือต้องรุ่งแน่ๆเลยว่ะ
เรื่องแบบนี้ไม่มีวันพลาด
ฮัลโหล สถานทูตใช่ไหมฮะ ไม่ทราบว่าแผนกธุรการยังมีคนทำงานอยู่ไหมครับ ครับ อย่างนั้นช่วยตอบแผนกธุรการด้วยครับ ธุรการเหรอครับ ผม ภูวดลผู้ช่วยคุณมโนชนะครับ ไม่ทราบว่าเรามี address ของท่านปลัดกระทรวงคำรณวรสัตยาไหมฮะ ดีครับ
Am I blue? Am I blue? Ain't these tears
คุณหญิงคะ มีแขกมาพบคุณลินค่ะ
in my eyes
เชิญมา
telling you? Am I blue? You.
กราบคุณหญิงครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ
ผมทราบข่าวจากคุณฤทธีว่าคุณลินเธอไม่สบายฮะก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมครับ
จ้ะ
ผมชื่อภูดลทานทองฮะ คือผมเคยทำงานกับคุณเครือทองฮะ
อ๋อเป็นเพื่อนเครือทองเหรอจ๊ะ
ก็อดีตเพื่อนร่วมงานนะครับ ไม่ทราบว่าคุณหญิงกำลังอ่านหนังสืออะไรอยู่ล่ะ
อ๋อหนังสือธรรมะอาจ๊ะ
ผมเองก็ชอบอ่านมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาก่อนนอนนี่ฮะเพราะว่า มันจะทำให้จิตใจของเราสงบ
ขอบใจจ้ะพ่อคุณ ลินเขาเล่นน้ำอยู่ที่สระน้ำหลังบ้านนะจ๊ะ นี่เธอเดี๋ยวพาคุณเข้าไปหาคุณลินที่สระว่ายน้ำหลังบ้านนะแล้วก็ยกของว่างตามไปด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับคุณหญิง
จ้ะเชิญตามสบาย
เชิญค่ะ
มันมาแล้วล่ะ
หมายถึง
แต่ภูวดลฐานทองนั่นน่ะมันกำลังอยู่กับลินที่สระน้ำอ่ะ
จริงอย่างที่ตะลิดมันคิดเลยนะ ไม่คิดไม่นึกมันจะมาเร็วขนาดเนี้ย
แหมคุณภูคะ คุณรู้จักบ้านลินได้ไงอะคะ
จะหาบ้านของท่านปลัดกระทรวงคำรณเนี่ยไม่ยากหรอกนะครับ ผมได้ยินว่าคุณไม่สบายฮะก็เลย เอาดอกไม้มาเยี่ยมครับ
ขอบคุณมากค่ะ แหมลินไม่อยากจะทราบเลยนะคะว่าคุณเนี่ยรู้ใจลินรู้ว่าลินชอบลิลลี่สีขาว ขอบคุณมากค่ะ
แต่ไอ้นี่ไม่ทราบว่าคุณล้อคุณฤทธีเล่นหรือเปล่าฮะหรือว่า คุณฤทธีล้อผมเล่น ว่าคุณไม่สบาย
แล้วคุณมาเห็นลินแล้วแล้วคุณคิดว่าไงอะคะ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ฮะ แม้แต่นิดเดียว
ก็ใช่สิคะลินไม่ได้ป่วยอะไรเลยค่ะแม้แต่นิดเดียว
แล้วทำไมคุณถึงไม่ไปทำงานล่ะฮะ อย่าบอกนะครับว่า คุณโดนคุณฤทธีไล่ออกเหมือนกับผมที่โดนคุณเครือทองไล่ออกฮะ
ก็ คล้ายๆกันนะคะ
คล้ายกันนะฮะ ผมไม่เข้าใจ
อย่าไปเข้าใจอะไรเลยดีกว่าค่ะ เอาเป็นว่าลินเบื่อที่จะทำงานที่นั่นเหมือนที่คุณเบื่อที่จะทำงานที่ร้านไหลทอง อย่าไปคิดมากเลยค่ะเรื่องมันไร้สาระค่ะ
แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่า ทำไมคุณฤทธีถึงต้องโกหกผมว่า คุณไม่ไปทำงานเพราะว่าคุณไม่สบาย
ก็เป็นเหตุผล อันเดียวกับที่คุณโดนไล่ออกอะค่ะ
หึงอะฮะ
ค่ะ คือเมื่อวานนี้ลินกับฤทธิ์ทะเลาะกันนะคะ แล้วลินก็ตัดสินใจว่า ฤทธิ์กับลินเนี่ย ไม่ควรที่จะคบกันแล้วเลิกกันดีกว่าค่ะ
แต่ดูคุณรักกันมากนี่ครับ แล้วก็ เหมาะสมกันมากในสายตาของสังคมนะครับ
ฤทธิ์เขาคงรักลินมากอะค่ะ ก็เหมือนที่ทองรักคุณมาก ลินเพิ่งจะรู้ตัวเมื่อวานนี้เองนะคะว่าตัวลินเองเนี่ยไม่ได้รักฤทธิ์เท่าที่เขารักลิน แต่ตัวลินเองนี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าลินก็ไม่มีความรัก มากๆหรือจริงๆ แต่ก็อย่าไปนึกถึงมันเลยดีกว่านะคะก็ถือว่ามันเป็นอย่างว่าเราดูหนังเรื่องนึงที่สนุกแล้วก็มีความเศร้าปนเข้าไปด้วยแล้วก็ หนังเรื่องนั้นก็จบแล้ว
ผมอยากเกิดเป็นคุณจังเลย คุณอยู่ในฐานะที่ไม่ต้องง้อใคร ไม่ต้องรักใคร คุณก็เลยไม่ทราบว่าความรักมันมีราคาแพงแค่ไหน
ลินก็พอจะเคยเห็นความรักของ คนอื่นก็บ้างนะคะ บางคนนี่ก็จะตีราคาแพงเกินไปบางคนก็ตีราคาถูกเกินไป แต่ลินคิดว่าคนเราเนี่ยควรจะตีราคา กลางๆอะค่ะ จะได้ ไม่ผิดหวังหรือว่าสมหวังมากเกินไปอะค่ะ
นี่คุณเป็นแม่ค้าตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะเนี่ยผมไม่อยากทราบ
แล้วคุณนะคะ เป็นพ่อค้าบ้างหรือเปล่าคะคุณอย่าลืมนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่พูดถึงเรื่องราคาก่อน
เหรอฮะ ผมไม่อยากทราบ ผม เพียงแต่อยากจะบอกกับคุณว่า ของอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่า มันมีราคาแพงเนี่ย มันก็ย่อมจะเป็นของที่มีค่าเป็นธรรมดา
ลินคิดว่าของแพงนะคะ แต่ถ้าไม่มีวิญญาณในนั้นน่ะ ของนั้นก็จะไม่มีคุณค่า ในจิตใจอะค่ะ
คุณเป็นคนลึกซึ้งมากกว่าที่ผมคิดนะ
หวังว่าไม่ได้ลึกเกินไปนะคะ
ไม่หรอกฮะ ผมว่าคุณเป็นคนที่มีความลึกอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว ตั้งแต่วันแรกที่ผมเห็นคุณ
ลินคิดว่าความลึกเนี่ยไม่ได้เป็นเฟอร์นิเจอร์ของตัวเองนะคะ
ผมไม่เคยตัดสินคนด้วยเฟอร์นิเจอร์นะฮะ
คนที่ตัดสินนิสัยคน จากภายนอกนะคะมักจะพลาดง่ายๆ คนที่มีเครื่องประดับราคาแพงใส่ แต่หัวใจเขาอาจจะไม่แพงก็ได้ คนเนี่ยเขามักจะตัดสินคนด้วยวัตถุ